สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการสาวน้อยนักฝัน กับน้องโฟกัส เด็กหญิงธนชากระสังค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สตูดิโอถ่ายภาพเปิ้ลแอนชาเวดดิ้งสุรินทร์นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยเป็นนางแบบผิวขาวค่ะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มากับลุคผิวขาวค่ะ เพราะมากับการเปลี่ยนลุคเป็น นางแบบผิวขาวเปลี่ยนเป็นสาวผิวสีค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้พบนะคะ ก็ งั้นถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับนางแบบของเรากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเรากันแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ โบนัสชนาภัทรกระสังค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ของประเทศค่ะ รายการ The Kids Thailand ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องโบนัสก็อายุ 8 ขวบค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ โรงเรียนเมืองสุรินทร์ค่ะ
ว้าว ก็อายุน้อยนะคะ แต่ว่าเห็นเวลาโพสท่าเนี่ยเดินแบบก็เลิศมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของน้องบัวนั้นเนี่ยก่อนที่ จะได้มาถ่ายแบบเดินแบบถึงจุดเนี้ย ผ่านอะไรมาบ้างคะทำไง
ก็ตอนเด็กๆนะคะ แม่หนูก็เปิดร้าน wedding นะคะ ก็คือจะเป็นร้านเช่าชุดแบบ แล้วก็มีแบบถ่ายพรีหรือว่าจองแพ็กเกจอะไรอย่างนี้ ก็หนูก็ อยากลองใส่รองเท้าเดินเล่นแบบ อยากลองฝึกดูว่าเราจะยืนบนส้นสูงได้หรือเปล่า น้องโบนัสนะคะก็เลยใส่เนาะแล้วพอทีเนี้ยน้องโบนัสนะคะก็ ลองเดินลงบันไดขึ้นบันไดให้มันชินๆค่ะ แล้วก็พอ ทำได้แล้วน้องโบนัสก็ไปประกวดค่ะ พอประกวดและมันก็เลยมาถึงจุดนี้ที่น้องโบนัสนะคะ
โอ้โห
ได้ถ่ายแบบค่ะ
โอ้โห แล้วคุณแม่กับคุณพ่อของน้องโบนัสเปิดร้าน wedding ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรอะอยากรู้จังเลยอะ
ร้านเปิ้ลแอนชาเวดดิ้งสุรินทร์ค่ะ
โอ้โห งานโฆษณาก็มานะคะเนี่ย เป็นร้าน wedding เลยใช่ไหมคะ มีทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ แต่งหน้า ทำผม ถ่ายพรี เช่าชุด หรือว่าเป็นเช่าชุดนางแบบ หรือว่าไปงานแต่งเจ้าสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โห เยอะครบเซตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว เนี่ยน้องโบนัสเนี่ยก็ ชอบการเดินแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่า มีความสามารถพิเศษด้านไหนบ้างคะนอกจากเดินแบบถ่ายแบบ
รำ เต้น ร้องเพลงค่ะ
อ๋อความสามารถเยอะนะคะเนี่ย ก็ เยอะขนาดนี้เนี่ยเคยไปประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลบ้างไหมคะ
เคยค่ะ รายการ The Kids Thailand นะคะ ก็ได้เป็นรองชนะเลิศอันดับ 2 ของประเทศค่ะ
โอ
แล้วก้็ รางวัลเทพศิลป์มหาคเนศค่ะ แล้วก็ รางวัลธิดาช้างน้อยค่ะ
แล้วอยากรู้ว่ารางวัลเทพศิลป์มหาคเนศเนี่ย มีได้สาขาอะไรคะ
สาขาเยาวชนดีเด่นค่ะ
สาขา
ด้านการแสดงหรือว่า แบบดนตรีค่ะ
โอ้ว้าวแสดงว่าแสดงได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากลองชมความสามารถพิเศษของน้องโบนัสสักหนึ่งโชว์เนาะท่านผู้ชมก็คงอยากชมแหละมาลองดูสักหนึ่งโชว์เอาเป็นอะไรดีคะ
ร้องเพลงค่ะ
อ่ะขอสักท่อนหนึ่งเพลงอะไรก็ได้
Never Enough ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะเพลง Never Enough อันนี้เคยฟังนะคะคือต้องใช้พลังเสียงเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่ะลองดูลองดู ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
All the child down to spotlight. All the stars still from night sky will never be enough. Never be enough. Tower of gold is too, too little. This has could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough from me.
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพราะมากเลยอ่ะร้องดีนะคะเนี่ยคือ เคยร้องเพลงไหมคะเคยโชว์ร้องเพลงไหม
ก็เคยค่ะ
อ่า เสียงดีมากเลยนะคะเนี่ยคือ เสียงดีมากแล้วเคย เรียนร้องเพลงไหมคะที่ไหนเอ่ย
เคยเรียนค่ะ
เคยไหมคะ
เป็นครูที่แบบพูดเลยว่าสอนได้ดีที่สุดเลยค่ะ ก็คือ โรงเรียนบ้านเสียงเพลงนั่นเองค่ะ มีทั้งรำเต้นร้องเพลง แล้วก็สอนพวกแบบกีตาร์เปียโนอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อมีหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับบันเทิงแบบ ดาราที่อยากเรียนเสริมค่ะ
อ่า ร้องเพราะมากๆเลยก็
อย่างเช่นน้องโบนัสค่ะอยากเป็นดาราค่ะ
ความมั่นใจมาที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ย แล้วเพลงนี้เนี่ยฝึกซ้อมนานไหมคะประมาณกี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์ถึงเดือนไหม
ค่ะ
ถึงเหรอคะ
เอ้ยไม่ถึงค่ะประมาณ 3-4 วันค่ะ
อะไรนะ3-4 วัน เดี๋ยว 3-4 วันจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โห แล้วปกติร้องได้เต็มเพลงไหม แบบทั้งเพลงได้ไหม
ก็ได้
ค่ะ แต่เมื่อกี้เนี่ยร้องเพราะมากแค่ 3-4 วันเท่านั้นนะคะ ฝึกเร็วนะคะแล้วก็ร้องดีด้วย
พิธีกร ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวพิธีกรยังไม่ได้ซ้อมเลย โอเคค่ะก็อยากรู้ว่าน้องโบนัสเนี่ยมีความฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเหรอคะ
อยากเป็น Miss Universe ค่ะ แล้วอยากให้ พ่อกับแม่ภูมิใจที่หนูได้เป็นค่ะ
Miss Universe เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมน้องโบนัสเนี่ยถึงอยากเป็น Miss Universe คะ
เพราะว่าน้องโบนัสนะคะได้ดูตัวอย่างของพี่อแมนด้าแล้วก็อยากนำพาครอบครัวนะคะได้แบบสุขสบายกัน แล้วก็จะได้เวลาเป็น Miss Universe ไปไหนก็มีแต่คนชมค่ะ
โอ้ว้าวเมื่อเช้าก็เพิ่งเชียร์พี่อแมนด้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ ส่งกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะทำเต็มที่มากๆเลย
ใช่
และตอนนี้นะคะเราก็ได้คุยกับแขกรับเชิญของเราจนเต็มอิ่มกันแล้วเนาะ คนนี้นะคะน้องโบนัสเนี่ยน้องโฟกัสเนี่ยยกให้เป็นจิ๋วแต่แจ๋วกันเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเลิศมากๆกับลุคนี้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้องโบนัสเนี่ยได้ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ ช่องทางการติดตามแรกนะคะก็คือ Facebook Yinyangเมืองช้างค่ะ แล้วก็ช่องทางที่2นะคะ ก็เป็น YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า Yinyangเมืองช้างนะคะ ก็จะเจอพวกเรา2คนค่ะ และอีกช่องทางติดตามหนึ่งนะคะ ก็พิมพ์คำว่า The Kiss Thailand นะคะ ก็จะเห็นพวกเราทั้งหมดและผู้เข้าประกวดและดาราหลายๆกลุ่มเลยค่ะ
ว้าวก็อย่าลืมไปติดตามน้องโบนัสด้วยนะคะทั้ง เพจ Yinyangเมืองช้าง YouTube Yinyangเมืองช้างและ
YouTube
YouTube The Kiss Thailand นะคะ
The Kiss Thailand
ก่อนจะลาจากกันไปมีอะไรจะพูดไหมคะ
และตอนนี้นะคะก็เป็นโควิด -19 เนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเอง save ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วก็อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
พูดเลย พูดเลยโอ้ตายละ ขอโทษ
อิ่มแล้วนะคะวันนี้ก็ยกให้กับน้องโฟกัสนะคะ <laughs> น้องโบนัสเนี่ยน้องโฟกัสยกให้เป็นจิ๋วแต่แจ๋วกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากๆเลยค่ะเนี่ยก็
สุดท้าย
สุดท้ายนี้โอเค